วิธีคิดให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้า หนึ่ง ล้มได้ก็ต้องลุกให้เร็ว ยิ่งคิดเวียนวนอยู่กับความล้มเหลว ก็ยิ่งอยู่ในวังวนของความผิดพลาดนั้น คนอื่นเขาทำได้ ทำไมเราถึงทำไม่สำเร็จ เรื่องแค่นี้ยังทำไม่ได้ แล้วจะไปทำเรื่องอะไร นึกว่าแน่ โอ้ที่แท้ก็ล้มไม่เป็นท่า คิดอย่างนี้ก็เท่ากับซ้ำเติมสถานการณ์ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมา ลองคิดใหม่ว่าการทำไม่ได้ได้ให้บทเรียนอะไรเราไว้ ที่จะไม่กลับไปทำใหม่ให้เหมือนเดิมอีกครับ แล้วก็มุ่งมั่นลุกขึ้นมาทำกันใหม่ ลืมความล้มเหลวทั้งหลายเอาไว้ข้างหลัง แล้วก็ก้าวต่อไป ถ้าไม่สลัดโซ่ตรวนแห่งอดีตที่ล่ามขาตัวเองเอาไว้ จะใช้ขาข้างใดก้าวไปสู่อนาคตที่สดใสแห่งความสำเร็จ สอง เปลี่ยนมุมมองใหม่ ล้มเหลวไม่ใช่สิ่งเลวร้าย ถ้าล้มได้ก็แสดงว่าเคยยืน คนไม่ยืนจะล้มได้อย่างไร ทำไม่ได้แสดงว่าเคยได้ทำ แต่มันทำไม่ได้ คนไม่ทำอะไรจะไม่มีวันทั้งทำได้และไม่ได้ และถ้าเราต้องสูญเสียอะไรไปก็แสดงว่าเราเคยมี คนไม่มีจะไปเสียอะไรได้ และคิดว่าถ้าวันนี้ต่อให้ล้มเหลวผิดหวัง แต่ถ้าเรายังจะสู้ต่อไป เราจะเอาความล้มเหลวครั้งที่ผ่านมาเป็นบันได เอาความผิดพลาดครั้งที่ผ่านไปเป็นต้นทุน โดยไม่ต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ เพราะทำแล้วทำไม่ได้คือการล้มไปข้างหน้า ยิ่งล้มมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเข้าใกล้ความสำเร็จ สาม อย่าแคร์ใคร อย่าซ้ำเติมบาดแผลที่ล้มเหลวผิดหวัง ด้วยการคิดถึงแต่ความเห็นของคนอื่นมากเกินไป ป่านนี้ใครๆเขาคงจะสมน้ำหน้า เขาคงจะไม่เชื่อถือศรัทธาเราอีกต่อไปแล้ว เขาจะพูดถึงเราในแง่ไหนก็ไม่รู้ และเราจะไปมองหน้าใครเขาได้ ชีวิตเราไม่ได้เดินไปข้างหน้าด้วยขาของคนอื่นนะครับ จะผิดหวังดีใจหรือแพ้พ่าย ไม่ใช่เรื่องของใคร มันเป็นลิขิตชีวิตของเราเอง อย่าไปสนใจว่าคนอื่นเขาจะคิดกับเราอย่างไร ใครคิดไม่ดีกับเรา มันเป็นปัญหาของเขา แต่ถ้าเราเอามาใส่ใจเมื่อไหร่ มันจะกลายเป็นปัญหาของเรา สี่ คุณไม่ใช่คนล้มเหลว ไม่มีใครทำอะไรได้ทุกอย่าง ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดอะไร คนมันล้มกันได้ และเราก็ไม่ใช่คนล้มเหลว เพราะคนล้มเหลวคือคนที่ทำอะไรให้สำเร็จอีกไม่ได้แล้ว เราแค่คนทำบางเรื่องไม่ได้ ทำบางอย่างไม่สำเร็จเท่านั้นเอง ถ้าสอบวิชาหนึ่งไม่ได้ ก็แค่สอบวิชานั้นไม่ได้ ไม่ใช่ต้องสอบไม่ได้ทุกวิชา ขายของไม่ได้ ก็คือขายของแบบนี้ไม่ได้ ไม่ใช่ต้องขายอะไรก็ขายไม่ได้ อกหักจากรักคนคนนี้ก็แค่อกหักจากรักคนคนนั้นเท่านั้น ไม่ใช่หมายความว่าตลอดชีวิตนี้รักใครก็ต้องอกหักเสมอไป ชีวิตเขาแบ่งขาย อย่าคิดมากเกินไป เขาไม่ได้ขายให้เราแบบเหมารวม